สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทย ต่างประเทศก็ดีที่ส้มส่ง อาเต้เนาะพี่น้องมีใหญ่เขียว เมื่อนี้นั้น ให้อยู่ดีมีแห้งบ่สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เขียวซื้อข้าวเหมา สิฝากให้อันแม่น้องคอม
ญาติญาติพี่น้องให้ญาตัน
ให้ ให้ญาติพี่น้องและแม่ใหญ่เงิงแน่เนาะ ญาติพี่น้องทั้งปากซองแน่สองทงอืม
ญาน้องอาเต้แน่
อืม
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ให้เห็นหน้าเห็นตาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นคนจับกล้อง
พี่น้องเต้เป็นมือกล้องเนาะพี่น้องเนาะ
มาแต่เวียกเมื่อยๆสุดยังบ่ทันได้เปลี่ยน <laughs> ว่ายังหยุ่งยังย้องอยู่
อืม อือฮึ ไปผ่าพี่น้องพี่น้องเฮ้ยผ่าใหญ่
ขึ้นมาซื้อข้าวเหมาไปให้พี่น้องก่อนเลยสิกลับลงใหม่
อืม อืม ซื้อน้ำระบาวเพิ่นระบาว
ซื้อน้ำระบาวอิหยังบ่าวเหี่ยวน่ะบ่าวร่อน
บาวลิลอนเพิ่นเพิ่นมาตะบ้านนนนนห้างพี่น้องเฮ้ยเป็นอาหารของบ่าวบอยไปซื้อซอยเพิ่นแล้วสิไปพาพี่น้องให้
ซื้อข้าวเหมาสี่โลเนาะพี่น้อง
อืมซอยเพิ่นสี่กิโล
บ่าวลาวพาพื้นบ่าวส่งมัน
สิแม่นถ้าบ่จื้อฮอดสองน้องสิว่าจั่งใด อืม
สิผากเมื่อให้ยาแม่น้องอาเต้
ของแม่ใหญ่เขียวก็ซื้อเมียนไว้อยู่ตู้เย็นพู้นพี่น้องเอ้ย
กะโลหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
สบายยังหลายแต่ต่อก็เก่านะ
มาพบพ้ออีกแล้วกับ พระเอกซ่องเนาะร้านอาเต้เฮ็ดหยังลูก
อืม
เฮ็ดหยัง สบายดีเพิ่นลูกหล่ะ
มาดีป่ะลุง
โดยโดยลูกโอ้อาติขอบขอบใจหลายๆลูก
กลับไปได้หลายโล
โอ้ยขอบใจแม่ใหญ่อีกได้
อยากจะบอกเลย บอกเลยไม่ห้ามบอก เอฟ ซี ฝากติดตามช่องใหญ่เคี้ยวแน่
อ่ะลูก
เด้
อืม
บอกเอฟซีอันติดตามส่องอันอาเต้นะลูก
สองความเลย
อืมเอาว่าลูกว่าลูก
ฝากติดตามช่องอาเต้
ว่าลุง
อืมอืม
หน่อยเด้อนบน้ำ
ปาลุงเอ้ยอนบขึ้นลูกล่ะ
จำ
นบฝากติดตาม
อืม
ว่าเต้โล
ช่องอาเต้หน่อยเด้อ
อืมฝากติดตามส่องเต้น้อยเนี่ยเด้อ
ป่า
ฝากติดตาม
ป่าติดตาม
ส่องเต้อาเต้เนี่ยเด้อ
ช่องอาเต้โล
เนี่ยรอเต้
บ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ย
เออ เออในเรื่อง
ความหนาหักย่ำย่ำเป็นตาหักกับเป็นตาหักพี่น้องเอ้ยย่ำเพิ่นดื้อกับจนปุ้ย
ปาลูกหน่อย
จะเป็นหยังแหละพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่ะ ผู้ขาก็สิได้ผากัน
ปาปาลูกหน่อย
ข้าวเหมาแล้วเมื่อให้แม่เฒ่า
ปาลูกหน่อย
อ่า
น้ำแม่น้องคอมผากให้แม่ใหญ่
สบายดี สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
ผาก ข้าวเหมาโลหนึ่งเด้อผากเมื่อให้เพิ่น
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆโดย
กินนำกันแล้วเฮ้ยผากให้ก็ได้
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเอาข้าวเหมามาตอนแม่เฒ่าตอนน้องตอนหนุ่งพอได้อยู่ได้กินก็ได้
อืม อืม โดยโดยโดย โดย โดย
อยู่ดีมีแห้งแล้วความเจ็บจะได้ความไข่ให้มีเด้อุ
อืม สาธุ สาธ
เฮ็ดช่อง YouTube กับผากน้ำพีน้ำเมาะน้องบ่สุขุสุคนสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่เคี้ยวเนี่ยเด้อพี่น้องช่องอาเต้
อืม
ให้เพิ่นผ่านกดไวๆเนาะ
โดยโดยอืม
สนับสนุนเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยอาเต้ก็เป็นตาช่างแต่แท้ต้นน้อยๆอ้วนๆน่ะ
อืม อืม อืม
ขอบมกขอบใจหลาย
น้องอวยพรให้ก็เฮาก็อวยพรให้น้องเหมือนกันให้น้องอยู่ดีมีแฮง
ๆโดย โอ้ยสาธุ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วเบิ่งเอื้อยเบิ่งน้องต่อไป
สาธ
มั่นยื
อย่าเฮ็ด
ุ
นเบิ่งแม่ใหญ่เฮาให้
โดย
เข้มแข็งอืม
โดย
งูกินขนมแล้วอีมันคือบ่มาเฮ็ดงูวะ
ตายเลาะๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมเพิ่นมาโรงเรียนแม่น้องคอม
โอ้ ข้าวเหมาเพิ่นก็เป็นตาแซ่บได้พี่น้อง
อืม อัน
เป็นตานุ่มเหนียว
น้องลีลอนนั่นแหละเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นเพิ่นบ้านเมียเพิ่นพอ
เออ โลหนึ่งวันนี้เลยโลโล
อืมซื้อซื้อสี่กิโล
โลเท่าไหร่
โลหนึ่งแล้วนะ
โลเท่าไหร่
จักโลโลละร้อยบ่
เออโลละร้อย
อืม
เงินกี่เป็นสามสิบห้าพันแล้วเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นละมาให้หลานสาวเพิ่นซื้อซอยแล้วก็ซื้อซอยเพิ่นแล้วก็เมื่อให้แม่ใหญ่ตันก็โลหนึ่ง
เอ อ อืม
ให้แม่มีปากซองโน่นโลหนึ่ง กับป้าแม่ใหญ่เงิงอีกให้เอื้อยแหน่ ก็โลหนึ่งของเอื้อยนี่ซื้อเมี้ยนแต่มื้อก่อนก็ยังอยู่ในตู้เย็นน่ะ
โตมา
อืม
อันนี้ อันนี้ตั้งชื่อซอยน้องซอยนุ่งปั้นเอื้อยปั้นน้องกิน
อืม ปันเอื้อยปันน้องซื้อซอยเอื้อย
เออ
น้องนงน้องนงเอามาแก่มาไกลๆแล้วก็ซื้อซอยน้อง
อุดหนุนกันเนาะเอื้อยน้อง
อืมอุดหนุนกันเอื้อยน้องเอ้ย
อ่า
อืมก็เบิ่งกันไปหั้นแหละ
อุดหนุนกันแหล้ว <coughs> อืม
ก็ซอยกันไป อืม แล้วก็ฝากให้เอื้อยให้น้องกิน
แม่น
แม่น้องคอมเพิ่นก็มาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
โดย
มาแล้วก็ให้น้องโทรให้น้องมาเอาข้าวเหมาพร้อม
อัน
อืม
นางบุ้มแม่น้องอาเต้โทรว่าอั่นมาแววเขาเหมาในเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็เลยมาแวพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้มีเวียกมีหยังกับแม่น้องคอมก็บ่ได้คอยแวดออกไปไกลมาไกลเฮือนเอื้อยใกล้ๆนี่ก็ได้
อืม แม่นอยู่มีเวียกมีงานจั่งหากันเอื้อยน้อง
เออ อ่าคันมีเวียกจักได้มาหาคัน
อืม แม่น
คันคือเพิ่นโทรมาเอานั่นเอานี่ก็ได้แวหั้นแหล้วพี่น้อง
อืม อืม คือเอื้อยแล้วคันเอื้อยก็บ่มีเวียกเอื้อยก็บ่สิสู้เมือ
<laughs> แม่นแหละ
บ่เห็น
เมือแล้วยากน้องนุ่งลูกหลานเนาะยากหลานสะชายหั้นแหละ
ไผก็ ไผอยู่ทางใดก็ยากทางนั้น
แม่นหั้นแหละกับเราเฒ่าแล้วน้องเอ้ยไปทางใดแล้วก็
อืม
ไปยากไปช้าขี่รถก็ บ่สู้ขี่ก็สั่นทดๆทั่วๆได้
อ่า ก็แม่นแหละเฮิงๆเฮาขี่เทื่อหนึ่ง
อืม เฮิงๆเราขี่เทื่อหนึ่งแล้วย้านฮอดรถฮอดราง
เปิดเปิดกล้องนี่
แถมคันยามผ้ายามพ้นแฮงเฮาบ่กล้าขี่ซ้ำพี่น้องคันมันแล้ง
อืม แม่น
บ่เปิดได้ไหมล่ะเห็น
มันแดดคือแนวนี้ก็พอไปพอมาอยู่คันแม่นเฮาว่างเวียกหั้นนะ
แม่น อันเอื้อย เอื้อยมีเสี่ยวอยู่อเมริกาทัก
เสน่ห์
ทักเข้า
ว่า
เสน่ห์
มา
เออ
คอมเมนต์เข้ามานะสิเล่าให้ฟังอืม
เฮาเห็นอยู่เฮาเห็นอยู่
อันเสี่ยววลิซ่าเพิ่นว่าเนสซ่าเพิ่นอยู่อเมริกา
เพิ่นว่า วาเนสซ่า อ่า
ฝากถึงเสี่ยวเด้อเสี่ยวเด้อ คิดฮอดคิดถึงเด้อเสี่ยวเด้อให้คันคิดฮอดเฮาให้โต
<laughs>
ติดตามอยู่ตลอดเด้อเสี่ยวเด้อถ้าว่าบ้านเมือง
เออ
น้ำยิงยิงยิงน้ำ
เฮา เย็นเนาะ บ่มีโคโควิดแลเสี่ยวอยากมาก็มาเสี่ยวเอ้ยเฮาสิพาโตไปเที่ยวไปหลิ้นเฮ้ยลูกสาวพาไป
อ่า อืม อ่า
ให้ฮักให้แพงกันเด้อเฮ้ยสมเป็นเสี่ยวได้ อือ
แม่นแหล้วอยู่
อืม อืม
สิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็คันฮักคันแพงกันก็
อืม คันก็บ่ปัญหา
เออบ่มีปัญหาดอกเอออยู่ไสก็ตามกัน
อยู่ไสก็อย่าอืม หน่วยโลกก็เดียวกันเสี่ยวเอ้ยบ่เป็นหยัง
แม่น
อืม
อยู่คนละทวีปบ่เฮา
แล้วเราสิถามโตเฮ้ยอันโตอยู่เมืองลาวนั่นอยู่บ้านใดแต่กี้น่ะ
อา
อืมอยู่แขวงใดเมืองใด
อา
และมีลูกจักคน
อ่า
แล้วครอบครัวน่ะผัวก็ยังอยู่แต่ว่าคือแนวใด
อ่า
ให้ตอบเฮามานี่เด้อเฮ้ย
ไปอยู่ไส
อ่า
อืม
บ่ทันได้โทรหากันจักเทื่อบ่
ยังบ่ทันโทร
เออมีแต่อั่น
ส่งนำ YouTube นี่แหละหาเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลาย
เออเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบ่ เออ
หลายคอมเมนต์แล้ว
ฮ้ายคัน คันคันเป็นเสี่ยวอันแม่ใหญ่เขียวก็สิเป็นเอื้อยแม่
บ่เลี้ยว
อืม
น้องคอมคือกันแห
บ่นอนบ่
เออแม่นหั้นแหละ
ล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิอยู่ในนามเอื้อยแห
ค่ำอยู่
<coughs> อืม
ล้วเนาะ
หลานสาวเฮาแหละขอเฒ่าโซนน่ะก็ได้
ก็มีนอนง่าย
อืม
สาวแพงแหล้วเฮ้ยความ
เฒ่าโซนสาวแพงก็หลานสาว
อืม เออ
ใหญ่เงิงน่ะเป็นเอื้อยของเฮาสาวซุยน่ะเป็นหลาน
อ่า
เมื่อเมื่อลิน
สาว
อ่า
อยู่
ลูกของน้องสาหลานลูกของน้อง
ลินในโคกสีน่ะ
ลูกของหลานสาว
หลานชาย
อ่า
บ่เก่าก็ลิน
แม่ใหญ่เงิง
อ่า
คือเขาบ่าวบอยน่ะก็สาวนอนสาวแม่แม่นนี่มันหยังพอแม่เท่นน่ะก็
อ่า
น้องเฮาเบิดเฮานี่เป็นกอผู้ใหญ่เอ้ย
อ่า อ่า
อืมเฮาน่ะเป็นคนกลางผู้ใหญ่ว่าซะซะ
เสือดำไว้ในใส่
อืม
อ่า
ไว้ในใส่เสือดำไม่ตัน
เป็นอัน
เสื้อดำบ่ บ่แม่เทิงเฮือน
อยู่เทิงบนอยู่เทิง
อืม
เก็บไว้อยู่
แม่ใหญ่เขียวน่ะเป็นลูกผู้ใหญ่
อืม เป็นลูกผู้ใหญ่
อ่าเฮาเฮาน่ะก็เป็นลูกผู้น้อยคือเขา
แม่น
เออเออเออ
บ่าวบอยเขายายอันนี้ก็ได้
เอื้อยน้องคิงเฮานั่น
เออ
ยังแต่สองคนแม่ใหญ่เงิงกับเฮาเอ้ย
อ่า
โตที่พ่อแม่ยังอยู่บ่เฮ้ย
อ่า
ตอบมาให้เฮาฟังนี่เด้อเฮ้ย อืม
อ่า
คิดฮอด
เอาเอาเพจให้ติดต่อเลยเป็นหยัง
อืม อืม
ใส่เพจเจ้านั่น
ตั้ง เพจบ่ทันได้ตั้งได้นี่นะ <laughs> ตั้งให้เอื้อยแล้วบ่
โอ้ย ไสคือว่าตั้งให้ได้นะ ตั้งเลยคือว่า
แล้วบ่จักฮอดเพจเขาบ่น้องนุ่งเบิ่งให้อือ
คือว่าอาเต้
อืม
ชื่ออาเต้นะคือว่าเพจนะ
อาเต้บ่นะอืม
อืมเบิ่งเฮาสิเบิ่ง
และผาก ถึงเสี่ยวแล้วให้ฮักให้แพงกันเสี่ยวเอ้ยคือเก่าเมื่อหลังหั้นแหละเออ
บอกคอม
คอมก็อยู่เพื่อนผู้เดียว
อาเต้อาเต้ชื่อเฟซนะติดต่อมาดินนำแม่ใหญ่เขียวก็ได้เด้อ
อืม อืม
เป็นภาษาไทยอาแล้วก็หยะว่างเต้ เอออาเต้
เออเพิ่นได้ละเอียดดอกเสี่ยวทั้งพี่ยังว่างมๆเท่าๆเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเอ้ยให้ได้ <laughs> เออหาก็เฮียนสิโทรศัพท์เฮานะ
หากะเฮียนลิ้นโทรศัพท์ใหม่
แบบว่าเฮาบ่ใส่ใจปานใดเอ้ยเฮาบ่มักเขาว่าแท้น่ะ
ตะกี้
แต่กี้ก็บ่มักมาแต่ใดเป็นโทรทัศน์เป็นเทปเป็นหยังบ่ได้สนใจแต่กี้วิทยุทยุเฉยๆอยู่
อ่า กดรีโมทก็ยังบ่เป็นบ่โทรทัศน์ก็ได้
อืม <laughs>
ตะกี้เดี๋ยวนี้สิไคแน่แล้ว
ผิดพลาดปานใดประกันภัยแล้วก็ขอติชมเด้อเด้อบ่เป็นหยัง <laughs> และฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ
บ่เป็นบทผัวบทเมีย
บ่ว่าช่องบ่าวบอยช่องสาวแม่น้องคอม
อ่า
ช่องสาวแพง
อ่า
ช่องแม่ใหญ่เงิง และช่องอาเต้ก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อฮักแพงเบิดสุคน อืมให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
ให้คอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆติดตามอยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อาเต้
อืม
กดไลค์กดแชร์
แม่ใหญ่เขียวเพิ่น
เป็นกำลังใจของแม่ใหญ่เขียวได้พี่น้องเอ้ย
เทิงแม่ใหญ่เขียวสิตอบบ่เป็นกดแต่ใจให้ก็
อืม อืมกดแต่ใจให้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อย่าด่าแม่ใหญ่เขียวเด้อเฮ็ดแนวใด
ผู้เฒ่าบ่เพิ่งเพิ่งเพลงๆวะ
หักแพงเบิดทุกๆท่านผู้ ผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาน่ะหักแพงเบิด
เออ
แม่ใหญ่เขียวก็เป็นหวัดเป็นไอแล้วเบิ่งคอแหบเบิด
คือกันหั่นแหละ
อืมอืม
เห็นว่าแม่ใหญ่เขียวอันบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าว่าขี้คุยได้พี่น้องเพิ่นอ่านต้นหนังสือบ่อยากเห็นหุ่งบ่ได้เฒ่าแล้วพิมพ์ตัว
อืม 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 อ่านได้อยู่ตัวพิมพ์นั่น
บ่ พิมพ์
พิมพ์ไทยนะมันมันมันบ่คือสะกดลาว
เออ
แล้วลงหน้าลงหลังเลยจำเป็นแล้วบ่เฮ็ดไปจนว่าเฮ็ดไปแหละมันผิดพลาดแล้วพอดีหมู่วกขวัญ
อ่า <laughs> พิมพ์ยังบ่เป็นว่าซั่นซะอ่านได้พิมพ์บ่เป็น
เออ พิมพ์บ่เป็นอ่านนี่ได้สัตว์อยู่อ่านนะ
พอได้แต่กดใจให้ก็อย่าถือสาเพิ่นเด้อพี่น้องอย่าว่าเพิ่นขี้คุยเด้อเพิ่น
อืม แม่นแม่น แม่น
มันเกม
พิมพ์บ่เป็นเว้าซื่อๆโลดเนาะเอื้อย
แม่น
ได้ยินกองก้อย
แม่นแม่น
กอง
<laughs>
อืม
ก้อยมาดิสิ
อืม
เอาตันโตมาว่ากองก้อยกองก้อยอยู่ทางไหน
อืม
เด้อมันอีไม้นี่
ไอ้ตูนได้ยินกองก้อย
เออเออ
ได้
เมียนให้แล้วนะ
แล้ว
ได้สองหน่วย
อืม
ตันตับ
ปลาเมียนให้แล้ว
เออ
สิไปให้แม่ใหญ่เงิงแล้วผู้เขาเจ้ากิน
เออเอื้อยเอื้อยกินบ่ได้ก็ไปให้หมู่ให้ญาติพี่น้องกิน
อืม ก็มานี่นั่นพอน้องบุ๋มเราก็บ่กินกินปวดตนปวดโตแล้วว่ะ
แหน่มันเข้าเล็บแล้ว
พิษพยาธิเนาะ
อืม
เออๆให้เอื้อยหั่นบูหั่นก็ได้ยายเงิงนะ
แม่คือบ่ตัดเล็บให้บังหำแน่
อืม
แล้วแต่เอื้อยคันบ่
อืม
แม่บุ้งคือบ่ตัดเล็บให้บังหำ
คันกินบ่ได้พิษพยาธิก็ได้
อาๆๆๆๆยังค่ะยัง
แม่บุ้งไปยามคือบ่ตัดเล็บให้บังหำแน่
อืม อืม
แม่บุ้งไปยามคือบ่ตัดเล็บให้คนแน่
อ่ะส้ม ส้มพระเอกเด้อ
พอคอมก็อยู่เฮือนพอแล้ว
บ่คอม
ส้มพระเอก
บ่าวคอมบ่
พระเอกซ่องอีกเด้อ
บอกคอมอยู่
เร็วเดียว
ส้มพระเอกซ่องลูก
ผู้ บ่าวคอมอยู่น้อง
เดี๋ยว
อืม
ซิโน่ผู้บ่าวคอมน่ะ
คอมอยู่พุ่น
พ่อใหญ่ก็บ่ได้นุ่งเสื้อเนาะ
เออ มันฮอด
อืม
โอ้
ฮ้อนล้นเออ
ราคาดี
อ่ะส้มพระเอกซ่องส้มพระเอกซ่องอีก
ได้
ยังหากับมือหาคอมบ่
อืม เลี้ยวขึ้นมาลูก
มาหาคอม
ผากพังถึงอัน
ยังมาหาคอม
เอฟ ซี ลูกหลา
เอฟ
อืมผากถึงอัน
บอกคอม
ถึงแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่อันวานิสาของหลาลูก
เอฟบ่าวคอม
อ่ะ
อืม
โฮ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 
โอ้โอ้โอ้เออเมาแต่เบิ่ง
อืม
เอา
นะเด้อเจ้าอืม
<laughs> โอ้ยจะแม่นดื้อเอ้ย
บาดเพิ่
อัน
อืม
นดื้อบาดเพิ่
นั้นนะเบิ่ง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 
อืมเอาออกในตี้พ่อใหญ่ก็ได้
นดื้อ
เบิ่งเบิ่ง
ว่าว่าขาวคอเนี่ยมันติดอันนั้นน่ะมันติดเปื้อนนั่นน่ะมันมีอันนั้นน่ะติดอันเด่นน่ะโตอี
ร้านรู้จักร้านดื้อกัน อืม อืมอืม อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวมันติดหัวนี่
หยังน่ะ
นี่นี่เห็นบอก
อืมอืมอืม
เห็นบ่เห็นบ่น่ะ
เออเออเห็นแล้ว
นั่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ็บก่อน
ดื้อ
ความดื้อเพิ่นน่ะ
จะแม่ดื้อความดื้อของเพิ่นน่ะที่หนึ่งอืม
ปืนปืนพี่ไป
อืมอาท้ายสุดเนาะขอไว้ใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่าน
อย่าเฮ็ดเฮ็ด
นานนาน
จงอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นส
จูบตัวุ
ข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนลื่นรุ่งเรือง
มันจูบตัวเดียว
เอาสู้ๆเอาสู้จ้ะ
สมมาพอควรสิได้ปิดคลิป
เนี่ยมันเขา
สบายดีพี่น้องเอ้ย่บ๊ายบาย
แหน เขา